ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ มีงัวงามมาเปิดราคาแพ็คคู่ครับมื้อนี้ อ่าพ่อใหญ่เวทเพิ่น ได้เข้ามาใหม่ครับ อ่าจะเป็นงัวท้องหนึ่งแม่เป็นแม่แยกลูก อ่าผสมแล้วหนึ่งแม่แต่
โต
แต่เป็นเพิ่นผสมโตครับ
เดือนกว่า
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งแม่แรกก่อนครับนี่ครับเบิ่งแม่ใหญ่ๆแม่แรกครับ อ่าแม่นี่อ่าจะเป็นแม่ แยกลูกเนาะเป็นแม่แยกลูกผสม
ผมโต
ผสมโตได้
เดือนกว่า
เดือนกว่าแต่ว่าบ่ยังได้ ตรวจท้องเนาะเพราะได้รับประกัน อ่าแม่นี่เป็นเป็นแม่ลูกที่เท่าใดพ่อใหญ่เวท
ลูกสองลูกสอง
เป็นแม่ลูกสองแม่นบ่
สองในท้องนี่แหละ
สองในท้อง
ครับ
อ่าสองสมใหม่ เป็นแม่ลูกที่สองสมใหม่ครับ อ่าเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาเดี๋ยวจูงยางจักรอบเบิ่งซะก่อนจูงยางจักรอบให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับ อ่าพี่น้องสังเกตเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับลำตัว หางกกเงาหางใหญ่ดี แข้งขาก็ใหญ่ดีครับพี่น้องเป็นงัว ออกลูกกระทบ อ่าลูกกระทบบาซิน สูงใหญ่ สีแดงสูงใหญ่ยาวครับ อ่าเพิ่นจะเปิดคู่กันกับอีกแม่ อีกแม่หนึ่งครับ อ่าแม่นี่ท้ายสูงหลายปานใดพ่อเวท
ร้อยห้าสิบบวกครับ
แม่นี่เพิ่นรับประกันให้ร้อยห้าสิบบวกครับแม่นี่ แต่ผมเบิ่งแล้วมีแล้วครับร้อยห้าสิบห้าขึ้นไป อ่าเป็นแม่ แยกลูกผสมโตมาแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ยังได้รับประกันเพิ่นก็ เปิดเปิดในราคาแม่แยกลูกซื่อๆเนาะบ่ได้เปิดในราคาแม่ท้อง อ่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่งผสมโตไปครับพี่น้องเพิ่นจะเปิดแพ็คคู่กันตำนี้อีหยังมีบ่พี่จุงจุงหยังมาพี่จักหน่อย จุงหยังมาทางพี่ให้เพิ่นเบิ่ง
มีครับรับประกันตำนี้เบิด
จุงหยังมาทางพี่
โอ้จริงไม่นิดน้อยหนึ่งเอ้เบิ่งจริงกัน จะนั้นถือว่าโมเมนต์ตำนี้ดอก น้อยหนึ่ง
นี่ครับ เอ่อตำนี้บ่มีอันบ่มีมีหยังก็ เบิ่งขาเบิ่งนี่ครับ
จริงน้อยๆนี่
อยู่อยู่ข้างหน้าโอ้นี่เห็นบ่พี่น้องนั่น อ่ามีติ่งอยู่ข้างหลังครับขาเป็นคนก็เป็นสิวหัวใหญ่
เออ
ขาเป็นคนก็เป็นสิว นะครับ อ่าท้ายหนาใหญ่ เทิงใหญ่เทิงสูงผู้ใดมักใหญ่ๆสูงสูง อ่าเล่มหญ้าดีพร้อมครับเบิ่งดิครับ เล่มหญ้าดีพร้อม อ่าเพิ่นจะเปิดแพ็คคู่ครับรับประกันตำหนิอ่า อ่ามีแต่นมติ่งหน่อยเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองบาดนี้ครับตัวที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับพี่น้องตัวที่สองกับเฟรมเดียวกันครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น อ่าวัวท้องตัวนี้ เป็นวัวท้องสีออกสีขาวเปลือก เป็นสีขาวเปลือกครับ อ่ายับไปพุ่นอีกจักหน่อยหนึง เบิ่งครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาตัวนี้สีจะบ่ได้ครับ ยับไปอีกหน่อยหนึง ยับออกไปอีก อ่า ผมยางบ่ได้เด้อครับพี่น้องอ่าให้เพิ่นจูงให้เบิ่งเอา นี่ครับตัวนี้จะออกสีข้าวเปลือกเป็นแม่ท้องท้องที่เท่าไหร่พ่อเวียดแม่นี่
สองคือกันครับ
อ่าแม่นี่เป็นแม่ท้องที่สองแม่นบ่ ท้องสอง สองในท้อง ลูกสองในท้องอ่าแม่นี่เพิ่นผสม อ่าปีศาจแดงไว้ครับพี่น้องแม่นี่ผสมปีศาจแดงไว้เดี๋ยวเบิ่งใบเบิ่งหลอดครับ อ่านี่ครับใบ อ่าปีศาจแดงพี่แซด พี่พี่แซดหนึ่งสามศูนย์ครับ นี่ครับหลอด หลอดมีครับหลอด อ่าบ่จาก กล้องกะ บ่ชัดปานใดครับกล้อง เออเห็นแล้ว นี่ครับพี่เสียดหนึ่งสามศูนย์อ่าเบิ่งวันที่ผสมครับ อ่าวันที่ผสมวันที่เจ็ดมิถุนา อ่าออกประมาณ ยี่สิบเก้ากุมภาบ่ หกห้าครับ เจ็ดมิถุนาท้องท้องจักเดือนฮึท้องสี่บ่
หาเดือนขอหาเดือน
สี่ห้าเดือนครับพี่น้องอ่าแม่นี่ท้องสี่ห้าเดือน อ่า ตำหนิอีหยังมีบ่แม่นี่
บ่มีครับบ่มีมีแต่เครื่องมันอมจังน้อย
อ่าแม่นี่ตำหนิอีหยังบ่มีรับประกันตำหนิเนาะ เบิ่ง
อมชมพู่
เครื่องอมชมพู่เพิ่นว่าครับเครื่องอมชมพู่อ่าท้องนี่เพิ่นก็ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
ประกันเลยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยรับประกันว่าท้องอ่าเพิ่นจะเปิด
วัวนี่เปิดไปไว้ เปิดไว้ แสนห้า
อ่าเพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ครับต่อรองหน่อยครับ
ต่อรองราคาได้ครับ อ่า ท้ายนี่ก็สูงซ้ำกันเนาะท้ายอ่ารับประกันร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวก
อ่าเบิ่งสีอาจจะบ่ได้ครับแต่ว่าเนื้อตัว อ่างัวจะผอมแน่นิดนึง เพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อรองราคาได้อ่าขอเบอร์โทรบานพ่อเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ครับ
อ่าพ่อเวทครับอ่า เดี๋ยวจูงว่าให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีก จักหน้อยกันนะแม่นี่อ่าจูงจูงไปออกไปทางพุ่นจักนิดนึง อ่าเบิ่งทางงทายางครับ เบิ่งเนื้อหนังเนื้อหนังดีครับง้อแม่นี่เนื้อหนังดีพิษอย่างเดียวสีบ่ได้ครับ อ่าซีดลึงๆมันก็ได้โอเคครับ แม่นี่ตำหนิบ่มีเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผมมีครับ
ตำหนิบ่มีครับ อ่าจูงจูงยางไปทางบนไหนหนึ่ง อ่าเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งท่ายงท่ายางครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องที่เขามาเบิ่งโตจริงได้อ่าอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคมจังหวัดอำนาจเจริญครับเบิ่งความใหญ่ครับคุณครับอ่างัวกับคน นี่ครับ อ่าสีจะบ่สู่แม่แยกลูกครับสีจะบ่สู่แม่แยกลูก นี่ครับ อ่าแม่แยกลูกสีจะดีกว่าครับ ครับหญ้าบ่มีก็เลี้ยมดีอยู่ครับพี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงอยู่ อ่าราคาก็ ต่อรองราคากับเพิ่นเอาครับอ่าผู้ใดสนใจก็ โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับโทรมาได้เลย อ่าต่อรองราคาส่วนรถส่ง หรือจะให้เพิ่นส่งให้เพิ่นก็ส่งได้กันครับหรือจะมาเอาเอง อ่าตามสะดวกพี่น้องที่สนใจนะครับ นะครับรถเพิ่นก็มี นี่ครับรถเพิ่น รถรับส่งเพิ่นก็มีครับพี่น้อง นะครับ อ่ากินหญ้าดีๆ อ่า ผู้ใดมักก็จัง โทรเข้ามาสอบถาม ต่อรองราคากับพ่อเวทเบิ่งครับคุยง่ายเว้าง่ายครับ บ่ถือข้อกันเพิ่นอาจจะแถมก็ได้ นะครับ ส่วนแม่แดงนี่ก็ เบิ่งกินหญ้าดีแหละครับพี่น้องเบิ่งกินหญ้า กินหญ้าดีครับเลี้ยมหญ้าดี หางัวก็หางัวเลี้ยมหญ้าได้ดีแน่จริงแหละครับมันจังอ้วนไว้ อ่าขนาดหญ้าบ่มี ขนาดหญ้าบ่มีครับงัวแม่นี่ก็อ้วนอยู่แล้วเพราะว่ามันเลี้ยมหญ้าดีนะครับพี่น้องอ่าเป็นลูกกระทบอ่าผู้ใดที่สนใจก็จัง โทรมาครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ มันล่มครับพี่น้องมันล่มมันอาจจะได้ยินบ่ชัดเจนปานใด มันล่มสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับอ่าเดี๋ยว มีตัวมาเปิดอีกจะลงให้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆครับอ่าตองแม่นี่ก็ผู้ใดมักก็จังโทรมาครับ ครับสวัสดีครับผม
ผมจะโคสองคู่มื้อนี้